เมื่อลูกจ้างครบเกษียณอายุแล้วแต่นายจ้างยังไม่เลิกจ้างครับ แต่ก็ยังให้ลูกจ้าง ทำงานต่อไปแล้วมาเลิกจ้างภายหลัง แบบนี้ทำได้ไหม ตอบสั้นๆก่อนว่าทำได้ครับไม่มีปัญหาครับ ถือว่าเป็นการการจ้างงานซึ่งเป็นคุณกับลูกจ้างอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมด้วย แปลว่าการเลิกจ้างภายหลังเนี่ย เพราะเพิ่งมารู้ภายหลังเนี่ยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมด้วย เมื่อเลิกจ้างแบบนี้ ก็ จัดการเรื่อง การจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายเพราะเหตุเกษียณอายุให้ครบถ้วนไปก็เรียบร้อยครับ หากลูกจ้างครบเกษียณอายุ ตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานขององค์กรแล้ว ปกตินั้นน่ะนายจ้างเขาก็จะ จ่ายค่าชดเชยให้ตามระยะเวลาการทำงานตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ และการเกษียณอายุนั้นก็ไม่ใช่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมครับ นายจ้างมีภาระตามกฎหมายที่ต้องจ่ายค่าชดเชยโอเคไหมครับ แต่การที่นายจ้างเขาไม่ได้เลิกจ้างลูกจ้าง ทั้งทั้งที่ลูกจ้างครบเกษียณอายุแล้ว ปล่อยให้ลูกจ้างทำงานต่อไปแล้วนายจ้างก็จ่ายเงินเดือนให้อีกต่างหากจ่ายให้ตามปกติเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเช่น นายจ้างยังต้องการที่ทำงานต่อไปยังไม่มีคนมารับตำแหน่งแทนและลูกจ้างก็ไม่บ่น ไม่แสดงเจตนา ที่จะ สิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับตามกรอบที่กฎหมายวางหลักไว้ ต่อมานายจ้างเลิกจ้าง การเลิกจ้างเนี่ยก็ไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมครับ มีคำพิพากษาฎีกาที่ แปดสองหนึ่งสอง ถึง แปดสองหนึ่งหกทับสองห้าสี่เจ็ด สรุปสาระสำคัญได้ว่า ขณะที่โจทก์ทั้งห้าคือลูกจ้างที่มาฟ้องนายจ้างเนี่ย มีอายุครบห้าสิบปี จำเลยคือนายจ้างเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ ให้โจทก์ทั้งห้าออกจากงานเพราะเหตุเกษียณอายุตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของจำเลย โดยไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม การที่จำเลยยังคงให้โจทก์ทั้งห้าทำงานต่อไปเกินกำหนดเวลา เกษียณอายุ เป็นการเอื้อประโยชน์ศาลมองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์และเป็นคุณแก่โจทก์ทั้งห้าอย่างยิ่ง หลังจากนั้นจำเลยก็สามารถที่จะอ้างเอาระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานในเรื่องเกษียณอายุครบห้าสิบปีมาใช้บังคับแก่โจทก์ทั้งห้าได้อีกครับ ข้ออ้างที่จำเลย ว่า เป็นเหตุ เลิกจ้างโจทก์ทั้งห้า เป็นข้ออ้างที่มีเหตุสมควร พอมีเหตุสมควรการที่จำเลยเลิกจ้างโจทก์ก็ไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม นะครับผมคิดว่าคำพิพากษาฎีกาเนี้ยนะครับระบุไว้ชัดเจน นะครับก็ เอช อาร์ ก็คงจะต้องระมัดระวังเอาตามนี้นะครับ